เอากินเลยอาหาร
ปล่อยถ้ามันคาบแล้วปล่อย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 
กิน อาหาร
มันกินหญ้า เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่จะเอาอีกไหมนะ เอาอีก
แพะหรือแกะเนี่ยแพะหรือแกะ
ฮะ
แพะหรือแกะเนี่ย
หากิน
ปล่อยให้เขา
จะเอาให้กิน
อันนี้นี่อีกอันหนึ่งเนี่ย
นี่จะเอากินเลย อาหาร
อาหารนี่อ่ะไม่อาหารมาหน่อย
อาหาร
โอเคเอาถึงมันปล่อยปล่อยปล่อย อาหารอาหารให้เขา
ถ้าอยากใส่ก็ได้แต่ถ้าแบบ
อันนี้อาหาร
เชี่ยม
อาหารอาหารมัน
กิน
เอาไม่ใช่เอาให้เขาสิเอาให้เขา เอาตัวอื่นมั่ง ปล่อยปล่อย
นี่ไง
ว่าสิลงมื้ออื่น
เอามา
เจสิลงมื้อนี้
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
กินกินกิน
เอาตัวนั้นตัวนั้น
เอ็ม
เอาตัวนั้นดีกว่า
เอาตัวนี้ตัวนี้
บ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น
กินได้เหรอ
เก็บแบ่งครึ่งเลย
เด็
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาตัวนี้ตัวนี้
ได้ กินได้เหรอ
เอาตัวนู้นมั่ง
เอาตัวนี้เอาไปตรงนี้
น่ากลัวไหม
ว่า
ไหน
ฟังแล้วหนูบอก เรื่องสามีบอกถามมึง
ไปดูอาเซียน
หนูว่า
เอานี่เหลืออีกอันอาหารอีกอันหนึ่ง
อันนี้อันยืนน้ำหนูเลยนั่น
เอาให้ตัวนี้เอาให้ตัวนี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 ้
หนูว่า ยืนน้ำหนูอยู่นั่น
ถามเขาหน่อย อร่อยไหม
จะเอา
ไปไปเข้าไปเข้าไปเลยยืนน้ำอยู่นั่น
ชิป อะไรแกะเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ย
ภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ชิ
ชิปเลยเหรอ
นี่เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
หนูก็บ่เข้าไปสักวันก็ออกบ่ได้ละ
เอาอีกค่ะ
ไม่เอาอันนี้มันสั้นไปไม่ให้
หนูอยากออกสักวันถ้าจะเข้าไปข้างในนั่น
ไม่จะเอามา ไม่จะเอามา
ไม่กิน
แล้วจะกิน
มันติดดิไม่มันมีดินไม่กิน
กินเลย
ไม่กินมันแห้ง
หนูจะเพิ่งเอายาที่ละลูกเขา
ไป
ไปไปไป
ชิปแกะ
จะเอามา ชิปชิปมาเร็วชิปมาเร็ว
ให้มาแล้วไปกินกับพี่เขาแล้วหน่อย
ชิป
เปลี่ยนคนให้
กินเลย
เปลี่ยนเลย
จะกินเอาใหม่ มาเร็วมาหาให้ จะเอาหาใหม่ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ